ในยุคที่อะไรๆก็หมุนเร็วไปหมดแบบนี้ ความเป็นผู้นำแบบเดิมๆที่เคยใช้ได้ผล อาจจะไม่พออีกต่อไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึง 10 ทักษะสำคัญ ที่เรียกได้ว่าจะเป็นตัวกำหนดเลยว่า ใครคือผู้นำที่แท้จริงในปี 2025 และปีต่อๆไป นี่คือคำถามที่เราต้องถามตัวเองกันนะครับ เพราะว่าโลกธุรกิจเนี่ยมันเปลี่ยนเร็วจริง ๆ ทักษะที่เคยทำให้เราประสบความสำเร็จเมื่อวาน วันนี้อาจจะไม่ใช่แล้ว แล้วพรุ่งนี้ล่ะ อาจจะกลายเป็นจุดอ่อนของเราไปเลยก็ได้ โอเค เพื่อให้เห็นภาพรวมและเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เราจะจัด 10 ทักษะนี้เป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ ด้วยกัน คือ 1. การนำทีม 2. การนำด้วยกลยุทธ์ และ 3. การนำจากแก่นข้างในของตัวเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มที่กลุ่มแรกกันเลยดีกว่า ส่วนแรกเนี่ยนะครับว่าด้วยเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยของการเป็นผู้นำซึ่งก็คือคนนั่นเองครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้เรามีกลยุทธ์ที่เลิศเลอแค่ไหน แต่ถ้าทีมไม่ไปกับเราด้วยก็ไม่มีทางสำเร็จได้เลย ในกลุ่มแรกนี้เราจะมาดู 4 ทักษะย่อยที่เน้นเรื่องคนเป็นหลักเลยครับ ตั้งแต่การโค้ช การตัดสินใจที่เปิดให้ทุกคนมีส่วนร่วม การสร้างทีมให้แข็งแกร่ง ไปจนถึงการสร้างแรงจูงใจให้ทีมอยากจะวิ่งไปข้างหน้าด้วยกัน การเป็นโค้ชที่ดีเนี่ยมันลึกซึ้งกว่าการสั่งงานเยอะเลยนะครับ แต่มันคือการเข้าไปช่วยปลดล็อกศักยภาพของคนในทีมช่วยให้เขามองเห็นเป้าหมาย ในสายอาชีพของตัวเอง แล้วก็หาทางให้เขาได้เติบโตไปพร้อม ๆ กับองค์กรของเรา รู้ไหมครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การทำให้ดูแฟร์หรือเท่าเทียมนะ แต่จริง ๆ แล้วมันคืออาวุธลับทางธุรกิจเลยแหละครับ ยิ่งเราได้ฟังมุมมองที่หลากหลายมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะเจอไอเดียใหม่ ๆ ที่เราคาดไม่ถึงก็ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น แถมยังทำให้ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าขององค์กรร่วมกันอีกด้วย ผู้นำที่เก่งเรื่องนี้จะเหมือนกับสถาปนิกเลยครับ คือไม่ได้แค่เอาคนมารวมกัน แต่จะออกแบบการทำงานร่วมกัน คือจะรู้เลยว่าควรจับใครมาทำงานกับใคร เพื่อให้เกิดเคมีที่ลงตัว เกิดเป็นไอเดียเจ๋งๆ แล้วก็สร้างความผูกพันที่แน่นแฟ้นขึ้นมา หัวใจของเรื่องนี้เลยนะ คือการทำให้ทีมเห็นภาพว่า งานที่พวกเขากำลังทำอยู่ทุกวันเนี่ย มันมีความหมายนะ มันสำคัญนะ ผู้นำต้องเชื่อมจุดให้ได้ครับว่าโปรเจกต์เล็ก ๆ ที่ทำกันอยู่ มันไปประกอบเป็นภาพใหญ่ของบริษัทได้ยังไง เพื่อให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เอาละครับ พอเราได้ใจคนในทีมแล้ว ก็มาถึงส่วนที่ 2 กันบ้าง นั่นก็คือเรื่องของการวางกลยุทธ์ การมองเกมให้ออก ในโลกธุรกิจที่นับวันก็ยิ่งซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ทักษะในกลุ่มนี้จะมีอยู่ 3 อย่างหลักๆ นะครับ คือการปรับตัว ความรู้ความเข้าใจเรื่องดิจิตอลและข้อมูล แล้วก็การคิดเชิงกลยุทธ์ ทั้งหมดนี้คือเครื่องมือที่จะช่วยให้เรามองภาพใหญ่ออก และตัดสินใจได้อย่างเฉียบคมในโลกที่อะไรๆก็ไม่แน่นอน ทักษะนี้ผมว่าน่าจะสำคัญที่สุดเลยในยุคนี้ มันคือการมองว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่กำแพง แต่เป็นประตูบานใหม่สู่โอกาสที่เราอาจจะไม่เคยเห็นมาก่อน ผู้นำที่ปรับตัวเก่ง จะไม่ยึดติดกับแผนเดิมๆ แต่จะคอยมองหาข้อมูลใหม่ๆ แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนทิศทางได้ตลอดเวลา นี่เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากเลยครับ คือการปรับตัวแค่ครั้งเดียวที่ถูกที่ถูกเวลา มันสามารถเปลี่ยนบริษัทจากแค่ผู้เล่นในตลาด ให้กลายเป็นผู้สร้างตลาดขึ้นมาเองได้เลย นี่แหละครับ พลังการปรับตัว คือสมัยเนี้ยจะตัดสินใจอะไรโดยใช้แค่สัญชาตญาณอย่างเดียวมันเสี่ยงไปแล้วครับ ข้อมูลนี่แหละคือเข็มทิศใหม่ของเรา ผู้นำยุคใหม่ต้องอ่านข้อมูลให้เป็น ต้องมองเห็นแนวโน้มที่ซ่อนอยู่ในตัวเลข เพื่อที่จะได้ตัดสินใจลงทุนไปในทางที่มันจะให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุด สำหรับการคิดเชิงกลยุทธ์เนี่ย มันก็มีกระบวนการของมันอยู่นะครับ ซึ่งเราพอจะสรุปเป็น 6 ขั้นตอนง่าย ๆ ได้เลย เริ่มจากตั้งเป้าให้ชัดก่อน แล้วก็ไปหาทางเลือกต่างๆ มา วิเคราะห์แต่ละทางเลือกดูว่ามีข้อดีข้อเสียยังไง จากนั้นก็ตัดสินใจเลือก สร้างแผนขึ้นมา แต่ที่เด็ดสุดเลยคือข้อ 6 ครับ คือการพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนแผนระหว่างทางได้เสมอ นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของการคิดเชิงกลยุทธ์ในยุคนี้เลย และแล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายครับ ส่วนนี้เราจะไม่ได้มองออกไปข้างนอกแล้ว แต่จะมองกลับเข้ามาที่ข้างในตัวของผู้นำเอง เพราะจริง ๆ แล้วทุกอย่างมันเริ่มต้นจากตรงนี้แหละครับ รากฐานของความเป็นผู้นำที่แข็งแกร่ง สองทักษะสุดท้ายนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะ เพราะมันเป็นเรื่องที่ว่าผู้นำจัดการกับตัวเองยังไง ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าสิ่งนี้แหละครับ ที่มันจะสะท้อนออกมาเป็นวัฒนธรรมของทั้งทีม โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยก็ได้ ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเกิดความขัดแย้งกันในทีม ผู้นำที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูงๆ เนี่ย จะสามารถเข้าไปรับฟัง แล้วก็ทำให้ทุกฝ่ายรู้สึกว่า เออ มีคนเข้าใจเรานะ ซึ่งแค่นี้มันก็ช่วยลดความตึงเครียดไปได้เยอะแล้ว แล้วก็จะหาทางออกร่วมกันได้ง่ายขึ้นมากเลยครับ สไลด์นี้สรุปการเปลี่ยนแปลงทางความคิดได้ดีมากเลยนะ คือถ้าเป็นผู้นำแบบเดิมๆ จะเน้นไปที่การจัดการทีม แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนแล้วครับ ผู้นำยุคใหม่ต้องเริ่มจากการจัดการตนเองให้ได้ก่อน จากที่คอยกำกับดูแลงานคนอื่น ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นแบบอย่างที่ดีให้เขาเห็น และจากที่เคยแค่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลง ก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นการสร้างความยืดหยุ่นในใจตัวเอง เพื่อพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ นี่คือการเปลี่ยนจากการนำคนอื่น มาสู่การนำตัวเองให้ได้ก่อนนั่นเองครับ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่การโค้ชทีมไปจนถึงการจัดการตัวเอง ทักษะเหล่านี้ก็เหมือนกับแผนที่นำทาง สู่ความเป็นผู้นำในโลกอนาคตนะครับ การเดินทางสายนี้มันไม่มีวันสิ้นสุดหรอก แต่คำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ แล้วก้าวแรกที่จะเริ่มลงมือทำคืออะไร แค่เลือกพัฒนาทักษะเพียงหนึ่งอย่างจากลิสต์นี้ เริ่มตั้งแต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นสร้างอนาคตแล้วล่ะครับ